แม่หมอขอเปิดประตูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพลังแห่งฟ้า พลังแห่งบุญ และบทเรียนของกรรมที่กำลังคลี่คลายอย่างชัดเจน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากสำหรับชาวกรกฎ หลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเหมือนถูกบีบ ถูกทดสอบ และถูกเร่งให้ตัดสินใจ ทั้งที่ใจยังไม่พร้อม แต่แม่หมอขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ทุกแรงกดดันที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อปลดล็อกชะตาที่ติดขัดมานานหลายปี ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่พลังฟ้าเปิด แต่ไม่ได้เปิดแบบหวือหวา ฟ้าจะค่อยๆเปิดให้กับคนที่อดทน อดกลั้น และไม่ทรยศต่อหัวใจตัวเอง ชาวกรกฎเป็นราศีที่แบกภาระทางใจหนักมาก เป็นคนที่ยอมเหนื่อย ยอมเสียสละ ยอมเงียบเพื่อให้คนรอบข้างสบาย แต่ฟ้ากำลังจะถามกลับมาว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณดูแลหัวใจตัวเองดีพอหรือยัง แม่หมอเห็นภาพของชาวกรกฎจำนวนมากในช่วงต้นปลายปีนี้ เหมือนคนที่เดินอยู่ในอุโมงค์ยาว มองไปข้างหน้าก็ยังไม่เห็นแสงสว่างชัด มองย้อนกลับไปก็เต็มไปด้วยความเจ็บ ความผิดหวัง และคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ แต่ข่าวดีคือ อุโมงค์นี้กำลังจะมีแสงรำไรเข้ามาแล้ว แม้จะยังไม่สว่างเต็มที่ แต่ก็พอให้คุณรู้ว่าทางนี้ยังไปต่อได้ ในเรื่องของภาพรวมดวงชะตา ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นช่วงสะสางกรรมเก่า โดยเฉพาะกรรมที่เกี่ยวกับคน ความสัมพันธ์ คำสัญญา และความไว้ใจ ใครที่เคยถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลัง ถูกมองข้าม แม่หมอเห็นชัดมากว่า ฟ้าจะคืนความยุติธรรมให้ แม้อาจไม่มาในรูปแบบที่คุณคาดหวัง แต่จะมาในรูปแบบที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากวงจรเดิม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักกว่าเดิม คำตอบคือ ดวงของชาวกรกฎกำลังเปลี่ยนระดับ จากดวงที่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไปสู่ดวงที่ต้องยืนด้วยตัวเอง ฟ้ากำลังฝึกให้คุณแข็งแรงขึ้น แม้ระหว่างทางจะรู้สึกโดดเดี่ยวบ้าง แต่ความโดดเดี่ยวนั้นจะทำให้คุณค้นพบพลังในตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในเชิงพลังงาน แม่หมอสัมผัสได้ว่าปลายปีนี้ ชาวกรกฎจะมีเซนส์แรง ความฝันแปลกๆ ลางสังหรณ์แม่นขึ้น รู้สึกไวต่อพลังคนรอบข้างมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังตื่น ฟ้ากำลังส่งสัญญาณให้คุณฟังเสียงข้างในให้มากกว่าคำพูดข้างนอก บางคนอาจเริ่มรู้สึกไม่อยากอยู่ในที่เดิม ไม่อยากทำงานแบบเดิม ไม่อยากคบคนแบบเดิม ความรู้สึกอึดอัดที่เกิดขึ้น แม่หมอขอย้ำว่าไม่ใช่ความเนรคุณ แต่คือการเติบโต คนที่ไม่เข้าใจคุณในวันนี้ จะไม่สามารถเดินไปกับคุณในดวงใหม่ได้ ฟ้าจึงค่อยๆ แยกคน แยกเส้นทาง แยกภาระออกจากชีวิตคุณ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นช่วงที่กรรมเรื่องคำพูดและความคิดส่งผลแรงมาก ชาวกรกฎต้องระวังการพูดด้วยอารมณ์ การคิดแทนคนอื่น และการแบกความรู้สึกที่ไม่ใช่ของตัวเอง แม่หมออยากให้คุณฝึกปล่อย ฝึกวาง และฝึกบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรับทุกเรื่องไว้คนเดียว ในมุมของโชคชะตา แม่หมอเห็นว่าฟ้ากำลังปูทางใหม่ให้ชาวกรกฎอย่างเงียบๆ บางคนอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันที แต่จะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ เช่น มีคนยื่นโอกาสมาให้แบบไม่คาดคิด ได้ข่าวบางอย่างที่เปลี่ยนทิศทางชีวิต หรือได้เจอคนที่พูดเพียงไม่กี่คำ แต่กระแทกใจอย่างแรง สิ่งเหล่านี้คือผู้ส่งสารจากฟ้า ช่วงปลายปีนี้อย่าดูถูกสัญญาณเล็กๆ อย่ามองข้ามความบังเอิญ เพราะสำหรับชาวกรกฎ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างถูกจัดวางมาแล้วตามจังหวะบุญและกรรม แม่หมออยากฝากไว้ว่า หากคุณเป็นชาวกรกฎที่ผ่านความเจ็บมาเยอะ ร้องไห้มาเงียบๆหลายคืน เหนื่อยแต่ยังต้องยิ้มให้คนอื่น คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณไม่ได้แพ้ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือช่วงที่ฟ้ากำลังจะคืนตัวตนที่แท้จริงให้กับคุณ นี้เป็นเพียงการเปิดประตูดวงเท่านั้น เรื่องราวหลังจากนี้ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก และการพลิกชะตาครั้งสำคัญยังรออยู่ข้างหน้า หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับชีวิตคุณ แม่หมอขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเบาๆ ขอบคุณฟ้า ขอบคุณบุญที่เคยทำมา เพราะสิ่งดีๆกำลังเริ่มขยับแล้ว แม่หมอขอพาเข้าสู่ชั้นลึกของดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากตอนที่แล้ว จากพลังที่เริ่มขยับ จากประตูที่ถูกเปิดไว้แง้มหนึ่ง ตอนนี้คือช่วงที่ฟ้าจะเริ่มคัดกรองอย่างจริงจัง ใครจะได้ไปต่อ ใครต้องจบ ใครต้องปล่อย และใครต้องยืนหยัดด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ในตอนนี้แม่หมออยากให้ชาวกรกฎตั้งสติให้ดี เพราะดวงของคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า เห็นความจริง ความจริงเกี่ยวกับคน ความจริงเกี่ยวกับงาน และความจริงเกี่ยวกับตัวคุณเอง หลายอย่างที่เคยหลอกตัวเองว่าไหว ว่าทนได้ ว่าไม่เป็นไร จะเริ่มส่งสัญญาณว่ามันไม่ใช่อีกต่อไป ในเรื่องการงาน ปลายปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ชาวกรกฎรู้สึกอึดอัดกับระบบเดิม โครงสร้างเดิม หรือบทบาทเดิมที่ทำอยู่ บางคนทำงานหนักแต่ไม่ได้รับการยอมรับ บางคนรับผิดชอบเกินหน้าที่ แต่กลับไม่มีใครเห็นค่า แม่หมอเห็นว่าฟ้ากำลังจงใจให้คุณเบื่อ เพื่อให้คุณกล้าขยับ ถ้ายังฝืนอยู่ที่เดิม ดวงจะเหนื่อยซ้ำซาก แต่ถ้าเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ ดวงจะเปิดทางแบบไม่คาดคิด มีชาวกรกฎจำนวนไม่น้อยที่ปลายปีนี้ จะได้ยินข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายงาน ย้ายแผนก เปลี่ยนหัวหน้า หรือแม้แต่การตัดสินใจลาออกแบบฉับพลัน แม่หมออยากให้คุณรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่เคราะห์ แต่เป็นการปลดพันธะจากสิ่งที่ดูดพลังชีวิตคุณมานาน สำหรับใครที่ทำงานอิสระ ค้าขาย หรือทำออนไลน์ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นช่วงที่ต้องปรับทิศอย่างแรง กลุ่มลูกค้าเดิมอาจไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป วิธีคิดแบบเดิมอาจใช้ไม่ได้ แม่หมอเห็นชัดว่าใครที่กล้าปรับ กล้าลองสิ่งใหม่ จะมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นแบบค่อยๆเป็นไป แม้ยังไม่พุ่งแรงทันที แต่มั่นคงกว่าเดิมมาก ในเรื่องการเงิน ดวงของชาวกรกฎปลายปีนี้ อยู่ในเกณฑ์เงินหมุน ไม่ได้ขาดแต่ก็ไม่ได้เหลือเยอะ รายจ่ายส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับครอบครัว สุขภาพ หรือภาระที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม่หมออยากให้คุณวางแผนการเงินอย่างมีสติ อย่าหวังพึ่งโชคระยะสั้นมากเกินไป เพราะดวงของคุณจะเด่นในเรื่องเงินจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่า อย่างไรก็ตาม ฟ้าก็ไม่ได้ใจร้ายจนเกินไป แม่หมอเห็นสัญญาณของเงินก้อนเล็กๆ หรือเงินที่ได้คืน เช่น เงินตกเบิก เงินที่เคยให้ยืม หรือผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีต แม้จะไม่มาก แต่จะช่วยประคองให้คุณหายใจโล่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากเตือนอย่างจริงจังคือ เรื่องการใช้เงินเพราะอารมณ์ ชาวกรกฎปลายปีนี้ มีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อเยียวยาหัวใจ ซื้อของเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีชั่วคราว ซึ่งไม่ผิด แต่ต้องรู้ขอบเขต อย่าให้ความเหนื่อยกลายเป็นหนี้ใหม่ ในเรื่องความสัมพันธ์ ดวงของชาวกรกฎในตอนนี้ ถือว่าแรงและลึกมาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ต้องทน ความผูกพันที่มีแต่คุณเป็นฝ่ายให้ จะถูกดึงขึ้นมาทบทวนอย่างจริงจัง แม่หมอเห็นว่าฟ้าจะไม่ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวเองอีกต่อไป สำหรับคนมีคู่ ปลายปีนี้จะเป็นช่วงของการคุยกันด้วยความจริง บางคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น บางคู่จะเห็นชัดว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ อย่ากลัวการพูดความรู้สึก เพราะความเงียบจะทำร้ายคุณมากกว่าคำพูด สำหรับคนโสด แม่หมอเห็นว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจเต็มที่ แม้จะมีคนเข้ามา แต่ใจคุณยังแบกเรื่องเก่าอยู่ ฟ้ากำลังให้เวลาคุณเยียวยา ไม่ได้เร่งให้มีใครใหม่ เพราะคนใหม่จะเข้ามาในช่วงที่คุณรักตัวเองมากพอเท่านั้น ในมุมของสุขภาพ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวกรกฎต้องระวังความเครียดสะสม อาการปวดหัว ปวดคอ บ่า ไหล่ และระบบกระเพาะอาหาร สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการเก็บความรู้สึกไว้มากเกินไป แม่หมออยากให้คุณพักจริงๆ ไม่ใช่แค่พักกาย แต่พักใจด้วย ตอนที่สองนี้เป็นช่วงของการเผชิญหน้า ความจริงอาจไม่สวย แต่จำเป็น เพราะมันคือบันไดขั้นสำคัญก่อนที่ดวงของคุณจะยกระดับ จำไว้นะคะ ชาวกรกฎกำลังเรียนรู้ที่จะเลือกตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด หากหัวใจคุณเริ่มนิ่งขึ้น แม้โลกภายนอกยังวุ่นวาย แปลว่าดวงคุณกำลังเปลี่ยนจริงๆแล้วค่ะ
แม่หมอขอพาชาวราศีกรกฎก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของโชคชะตาอย่างแท้จริง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตอนนี้ ดวงของคุณเริ่มขยับจากการสะสางและเผชิญความจริง ไปสู่ช่วงที่ฟ้าจะเริ่มให้รางวัลกับคนที่อดทนมาไกล แม้รางวัลนั้นอาจไม่มาในรูปแบบเงินก้อนโตทันที แต่จะมาในรูปของโอกาส ความชัดเจน และทางรอดที่คุณเฝ้ารอมานาน แม่หมอเห็นภาพชัดมากว่า ชาวกรกฎจำนวนมากจะรู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มโล่งขึ้น แม้ปัญหายังไม่หายหมด แต่ใจคุณจะไม่หนักเท่าเดิม เพราะคุณเริ่มรู้แล้วว่าอะไรควรแบก อะไรควรวาง นี่คือสัญญาณของคนที่กำลังหลุดจากกรรมซ้ำซาก ในเรื่องการงาน ตอนนี้ดวงของคุณเริ่มมีผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจมองเห็นความสามารถของคุณ บางคนอาจได้โอกาสใหม่จากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค หรือจากการแนะนำแบบไม่เป็นทางการ แม่หมออยากให้คุณเปิดใจรับโอกาส แม้จะยังไม่มั่นใจเต็มร้อย เพราะโอกาสนี้จะพาคุณออกจากที่เดิมที่คุณอึดอัดมานาน สำหรับใครที่กำลังคิดเปลี่ยนงาน ปลายปีนี้คือช่วงเตรียมตัวมากกว่ากระโดดทันที ฟ้าจะให้สัญญาณเป็นระยะ เช่น มีคนชวน มีงานเสริม มีโปรเจกต์ทดลอง หรือมีรายได้ทางอื่นเข้ามา แม่หมอขอให้คุณอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านี้ เพราะมันคือเมล็ดพันธุ์ของความมั่นคงในปีถัดไป ในด้านการเงิน ตอนนี้ดวงของชาวกรกฎเริ่มมีจังหวะดีขึ้นอย่างช้าๆ เงินที่ได้อาจยังไม่มาก แต่จะเริ่มไม่ติดขัดเหมือนก่อน แม่หมอเห็นเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถเฉพาะตัว งานที่ต้องใช้ความใส่ใจ งานบริการ งานดูแล งานที่ใช้ความเข้าใจคน จะให้ผลตอบแทนดีกว่าที่คิด อย่างไรก็ตาม ฟ้ายังเตือนให้ระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป ชาวกรกฎเป็นคนใจดี ชอบรับภาระ แต่ปลายปีนี้ถ้าคุณช่วยคนผิดคน เงินจะรั่วไหลโดยไม่จำเป็น แม่หมออยากให้คุณถามใจตัวเองทุกครั้งว่า ช่วยเพราะอยากช่วย หรือช่วยเพราะกลัวเขาไม่รัก ในเรื่องโชคลาภ แม่หมอเห็นสัญญาณของโชคเล็กๆ ที่มาแบบไม่คาดคิด เช่น ได้ของฟรี ได้ส่วนลด ได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจหวัง โชคของคุณไม่ใช่แบบฟลุกใหญ่ แต่เป็นโชคที่ช่วยประคองชีวิต ทำให้คุณไม่ล้ม ในด้านความรัก ตอนนี้หัวใจของชาวกรกฎเริ่มฟื้นตัว คนมีคู่จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หากผ่านช่วงตึงเครียดมาได้ ความสัมพันธ์จะลึกและมั่นคงกว่าเดิม แต่ถ้าคู่ไหนยังไม่ผ่าน ดวงจะเริ่มชัดว่าใครควรอยู่ ใครควรไป แม่หมออยากให้คุณเชื่อสัญญาณที่ฟ้าส่งมา สำหรับคนโสด ตอนนี้ยังเป็นช่วงรักตัวเองเป็นหลัก แม่หมอเห็นคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ถึงขั้นผูกพันลึก ฟ้าอยากให้คุณเรียนรู้ที่จะเลือก ไม่ใช่แค่ถูกรัก ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เป็นตัวเองได้ นั่นแหละคือสัญญาณที่ควรเก็บไว้พิจารณา ในมุมของจิตวิญญาณ ปลายปีนี้ชาวกรกฎจะรู้สึกผูกพันกับบุญเก่า มีเกณฑ์ได้ทำบุญแบบไม่ตั้งใจ เช่น ช่วยคน ช่วยสัตว์ หรือให้โดยไม่หวังผล สิ่งเหล่านี้จะส่งผลเร็วมากกับดวงของคุณ ฟ้าจะจำ และจะคืนให้ในเวลาที่เหมาะสม แม่หมออยากฝากไว้ว่า ช่วงนี้อย่าดูถูกความเหนื่อยที่คุณผ่านมา เพราะมันคือราคาที่คุณจ่าย เพื่อแลกกับดวงใหม่ที่กำลังจะมา
แม่หมอขอพาชาวราศีกรกฎเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า ฝาเริ่มเปิดจริง หลังจากผ่านการทดสอบ ความอึดอัด และการตัดสินใจที่หนักหน่วงมาแล้ว ตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในจังหวะนี้ ดวงของคุณไม่ได้อยู่ในช่วงดิ้นรนเหมือนก่อน แต่เป็นช่วงที่ผลการอดทนเริ่มปรากฏให้เห็น แม้จะยังไม่ใช่ความสำเร็จใหญ่โต แต่จะเป็นความมั่นคงที่จับต้องได้
แม่หมอเห็นภาพพลังงานของชาวกรกฎในตอนนี้ เหมือนคนที่เคยเดินฝ่าพายุ จนเสื้อผ้าเปียก ปวดเมื่อย และเหนื่อยล้า แต่ตอนนี้ฝนเริ่มซา ลมเริ่มเบา และคุณเริ่มเห็นท้องฟ้าเปิดอยู่ไกลๆ นี่คือสัญญาณว่าดวงของคุณพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วจริงๆ ในเรื่องการงาน ปลายปีนี้จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น งานที่เคยคลุมเครือจะเริ่มมีทิศทาง งานที่เคยไม่มั่นคงจะเริ่มเห็นโครงสร้าง บางคนจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ได้รับหน้าที่ใหม่ที่ดูหนัก แต่มีคุณค่าในระยะยาว แม่หมออยากให้คุณรับไว้ด้วยความมั่นใจ เพราะฟ้าไม่ได้ให้ภาระกับคนที่รับไม่ไหว สำหรับใครที่รอการย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรือเลื่อนตำแหน่ง ปลายปีนี้จะเริ่มมีข่าวดี แม้อาจยังไม่ปิดดีลทันที แต่จะมีสัญญาณที่ชัดเจนมาก เช่น มีการเรียกคุย มีการพูดถึงชื่อคุณ หรือมีเอกสารที่เริ่มขยับ ดวงของคุณกำลังขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง ในด้านการเงิน ตอนนี้ดวงของชาวกรกฎเริ่มตั้งหลักได้ เงินที่เข้ามาจะสม่ำเสมอกว่าเดิม แม้จะยังไม่เหลือเก็บมาก แต่คุณจะจัดการได้ดีขึ้น แม่หมอเห็นเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริม งานพิเศษ หรือรายได้ที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเงินได้ สิ่งสำคัญคืออย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง ช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว เช่น การออม การปิดหนี้ หรือการลงทุนเล็กๆ ที่ไม่เสี่ยงเกินไป ฟ้ากำลังสนับสนุนให้คุณสร้างฐาน ไม่ใช่เสี่ยงโชคแบบหวังฟลุก ในเรื่องโชคลาภ แม่หมอเห็นโชคจากคำพูดและการเจรจา ใครที่ต้องติดต่อ ประสานงาน ต่อรอง จะได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อ บางคำพูดของคุณในช่วงนี้จะกลายเป็นกุญแจเปิดโอกาสใหม่ ในด้านความรัก ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่หัวใจเริ่มสงบ คนมีคู่จะเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น บางคู่พูดถึงเรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว หรือความมั่นคง แม่หมอเห็นว่าความรักที่ผ่านบททดสอบมาแล้ว จะยิ่งแน่นแฟ้น แต่ถ้าคู่ไหนยังมีปัญหาซ้ำซาก ปลายปีนี้จะเป็นช่วงตัดสินใจครั้งสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ฝืนจะเริ่มไปต่อยาก ฟ้าจะบีบให้คุณเลือกความสุขของตัวเองมากขึ้น สำหรับคนโสด ตอนนี้ดวงเริ่มเปิดให้คนที่จริงใจเข้ามา ไม่หวือหวา ไม่หวานเวอร์ แต่สม่ำเสมอและมั่นคง แม่หมออยากให้คุณสังเกตคนที่อยู่ข้างคุณในวันที่คุณธรรมดา ไม่ใช่แค่วันที่คุณดูดี ในเรื่องสุขภาพ ปลายปีนี้อาการเหนื่อยล้าเรื้อรังจะเริ่มดีขึ้น หากคุณยอมพัก ยอมดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ฟ้ากำลังเตือนให้คุณเห็นคุณค่าของร่างกาย เพราะมันคือพาหนะที่จะพาคุณไปสู่ดวงใหม่
ตอนที่สี่นี้คือช่วงที่ชีวิตเริ่มเข้าที่ แม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกอย่างเริ่มเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังเหมือนที่ผ่านมา แม่หมออยากให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณกำลังสร้างจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แม่หมอขอพาชาวราศีกรกฎเข้าสู่บทสรุปของดวงชะตาปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่ฟ้าจะปิดบัญชีกรรมเก่า และเริ่มเขียนเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตของคุณอย่างชัดเจน หากตลอดทั้งปีที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เสียใจบ่อย อดทนเงียบๆ และต้องเข้มแข็งทั้งที่ใจอ่อนล้า แม่หมออยากบอกว่าทุกอย่างที่คุณผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า ฟ้าจำได้หมด ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงสุดท้ายนี้ ดวงของชาวกรกฎจะเปลี่ยนจากโหมดประคองตัวไปสู่โหมดยืนด้วยศักดิ์ศรี คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์กับใคร ความคิดที่เคยโทษตัวเองจะค่อยๆเบาลง ความรู้สึกผิดที่แบกไว้จะเริ่มคลายนี่คือสัญญาณว่ากรรมทางใจที่หนักที่สุดกำลังถูกปลด ในเรื่องการงาน แม่หมอเห็นภาพของความมั่นคงมากขึ้น บางคนอาจยังไม่ได้ตำแหน่งใหญ่โต แต่จะได้ความชัดเจน ได้รับการยอมรับ หรือได้อยู่ในที่ที่คุณไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป ฟ้ากำลังจัดวางให้คุณอยู่ในจุดที่เหมาะกับพลังของคุณมากที่สุด ใครที่ผ่านการเปลี่ยนงาน การปรับบทบาทหรือการเริ่มต้นใหม่ จะเริ่มเห็นผลในช่วงปลายปีนี้ และต่อเนื่องไปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในด้านการเงิน ปลายปีนี้ถือเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นแสงสว่างชัดขึ้น รายได้อาจยังไม่ได้พุ่งแรง แต่จะสม่ำเสมอและมั่นคงมากขึ้น หนี้สินบางส่วนจะเริ่มคลี่คลาย หรืออย่างน้อย คุณจะเห็นทางจัดการได้ชัดกว่าเดิม แม่หมอเห็นเกณฑ์ของเงินจากบุญเก่า เช่น ได้รับความช่วยเหลือ ได้โอกาสที่ลดภาระชีวิต หรือได้สิ่งที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ในเรื่องโชคลาภ ฟ้าจะให้โชคกับชาวกรกฎผ่านการให้ก่อน ยิ่งคุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผล ไม่อวดบุญ ดวงจะยิ่งเปิดเร็ว บางคนจะได้โชคเล็กๆ ในช่วงวันสำคัญ วันเกิด วันครอบครัว หรือช่วงที่คุณช่วยใครโดยไม่คิดอะไร สิ่งเหล่านี้คือรหัสลับของดวงคุณ
ในด้านความรัก ตอนนี้ถือเป็นช่วงบทสรุปที่ชัดเจนมาก คนมีคู่จะรู้แล้วว่าใครคือคนที่พร้อมเดินไปด้วยกันจริงๆ ความสัมพันธ์จะนิ่ง ไม่หวือหวา แต่มั่นคงและปลอดภัยทางใจ สำหรับคู่ที่ไม่ใช่ ปลายปีนี้จะมีบทสรุปแบบสงบ แม้จะเจ็บบ้าง แต่คุณจะไม่หลงวนกลับไปซ้ำรอยเดิม สำหรับคนโสด แม่หมออยากให้คุณรู้ว่า ความรักใหม่ที่ดีกำลังรอคุณอยู่ แต่จะเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่วิ่งไล่ ไม่โหยหา และไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร ฟ้ากำลังคัดคนให้คุณอย่างพิถีพิถัน ในเรื่องสุขภาพ ปลายปีนี้ดวงของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากคุณยอมปรับการใช้ชีวิต พักผ่อนให้พอ และไม่กดดันตัวเองเกินไป อาการที่เกิดจากความเครียดจะค่อยๆทุเลา ใจที่นิ่งขึ้นจะทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น ก่อนจบคำทำนายนี้ แม่หมออยากให้ชาวราศีกรกฎตั้งจิตเงียบๆ แล้วขอบคุณตัวเอง ขอบคุณหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณร่างกายที่พาคุณผ่านวันที่หนักหนามาได้ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ฟ้ากำลังพาคุณออกจากบทเรียนเดิมๆ และพาไปสู่ชีวิตที่เบากว่า อิสระกว่า และเป็นตัวเองมากกว่า แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกคน ขอให้ความเหนื่อยที่ผ่านมากลายเป็นพลัง ขอให้บุญที่ทำไว้ส่งผลเร็วและแรง ขอให้หัวใจคุณได้พัก และมีรอยยิ้มที่มาจากความสงบจริงๆ จากนี้ไป ขอให้คุณเดินไปข้างหน้าด้วยศรัทธา เพราะดวงใหม่ของคุณเริ่มต้นแล้ว